สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกคนวันนี้ดิฉันอยากพูดถึงเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจเคยประสบมานั่นคือการที่เราเล่าความฝันของเราให้คนผิดฟังแล้วมันกลายเป็นว่าเราไปฆ่าความฝันของตัวเองด้วยมือตัวเองโดยไม่รู้ตัว You kill your dreams every time you tell them to the wrong people ประโยคนี้ฟังดูเศร้าแต่มันเป็นความจริงที่เจ็บปวดเวลาที่เราเล่าความฝันให้คนฟังเราคาดหวังการสนับสนุนกำลังใจ หรืออย่างน้อยก็ความเข้าใจแต่แทนที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้เรากลับได้ยินประโยคแบบมันไม่ง่ายหรอกนะ คนอื่นเขาล้มเหลวกันเยอะเอาให้มันปลอดภัยดีกว่า หรือมันไม่ realistic หรอก แล้วทำไมคนถึงทำลายความฝันของคนอื่นกันนะคะก็มีหลายเหตุผลอันดับแรกคือความกลัวของตัวเองหลายคนที่ทำลายความฝันของเราไม่ได้เจตนาร้าย พวกเขาแค่กลัวว่าเราจะเจ็บปวดกลัวว่าเราจะล้มเหลวกลัวว่าเราจะเสียเงินเสียเวลาประการที่สองคือการฉายภาพตัวเองบางคนเล่าความฝันของเขาในอดีตแล้วล้มเหลวเมื่อเขาได้ยินความฝันของเราเขาก็เอาประสบการณ์ของเขามาใส่เรา และประการสุดท้ายคือไม่เข้าใจศักยภาพของเราคนที่ไม่รู้จักเราดีไม่รู้ความสามารถความมุ่งมั่นของเราพวกเขาตัดสินจากสิ่งที่เขาเห็นผิวเผิน แล้วเราจะเลือกคนที่จะเล่าความฝันด้วยยังไงดีล่ะคะคนที่ควรเล่าความฝันด้วยได้แก่คนที่เคยสนับสนุนเราจริงๆ คนที่มีความฝันของเขาเอง และกำลังไล่ตามคนที่ถามคำถามเชิงบวกเช่น แล้วเธอจะเริ่มต้นยังไง และคนที่ให้feedback แบบสร้างสรรค์ส่วนคนที่ไม่ควรเล่าความฝันด้วยก็คือคนที่ชอบบอกว่าไม่ได้หรอก เป็นนิสัยคนที่ไม่เคยลองทำอะไรใหม่ในชีวิตคนที่พูดแต่เรื่องความเสี่ยงและปัญหา และคนที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำให้ความฝันสำเร็จ เราจะปกป้องความฝันของตัวเองได้อย่างไรบ้างก่อนอื่นคือ keep it to yourself ในช่วงแรกความฝันเหมือนกับต้นไม้อ่อนในช่วงแรกมันต้องการการดูแลอย่างระมัดระวังไม่ใช่การวิจารณ์ประการที่สองคือสร้างความแข็งแกร่งให้ความฝันก่อนที่จะเล่าให้คนฟังลองทำ research ทำแผนให้ความฝันมีรูปธรรมมากขึ้น และประการสุดท้ายคือมี support system ที่ชัดเจนหาคนที่จะเป็น cheerleader ของเราก่อนที่จะเล่าให้คนอื่นฟัง บางทีเราอาจต้องเปลี่ยนมุมมองด้วยเปลี่ยนคำถามจากฉันจะเล่าความฝันให้ใครฟังเป็นฉันจะเล่าความฝันอย่างไรแทนที่จะบอกว่าฉันอยากจะเป็น ลองพูดว่าฉันกำลังจะเป็น หรือฉันกำลังเริ่มต้นที่จะจำไว้ว่าความฝันของเราเป็นของเราไม่ใช่ของคนอื่นอย่าให้ใครมาตัดสินว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้ความฝันตายไม่ได้ง่ายๆหรอก ถ้าเรายังไม่ยอมให้มันตายสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนไปคิดดูว่าใครบ้างในชีวิตเราที่เป็นคนเติมพลังให้ความฝัน และใครบ้างที่เป็นคนดูดพลังไปแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ